เป็นกันเยอะเนาะภูมิแพ้ภูมิแพ้ของแต่ละคนนี่กันสิบ่คือกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนกันสิแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้แนวอยู่แนวกินหลายแล้วแต่อาการของแต่ละคนนะครับมันแพ้บ่คือกันบางคนกัสิแพ้เมียคักพี่แพ้เมียแพลบ่ลืมหูลืมตาแล้วกับหือบ่ได้อีกตั้งหากนี่ขนทิพย์แพ้นะครับอันนี้เขาแก้บ่ได้หรอก แล้วแต่เจ้าที่ไปคุยกันเราสองคนแพ้อาการหรือว่าแพ้ฟุน่นหรือว่าอยียงก็แล้วแต่นะครับอันนี้เขาแก้ได้แก้ได้ทุกแพ้นะครับยกเว้นเนี้ออาการของคนที่เป็นก็สิคันดังคัดจมูกคันน้ำไปผิวนาแล้วก็ขีมูกขีตาหอยยำยางคันแบบคันน้ำกรอบตาเอางส่นะครับบางทีบางคนก็สิออกบวมนะครับเป็นมากเป็นนานซ้ำใด วิธีนี่หายนะครับอันนี้หายเลีนะครับเรื่องภุมมแพ้อย่างต่างๆอยากหายกะตามมาบักกูดน้ำเพิงน้ำเึิงบกูดสองอย่างพร้อมแล้วทําตามเลยนะครับบกูดล่างน้าสะอาดแล้วกะมะเฮาสีมะหันนะครับหันหรือว่าซอยบางนะครับแต่สีซอยบางแบบนี้เอาทุกส่วนนะครับบ่ะว่าเม็ดหรือว่าเปลือกหรือว่าอย่างทุกส่วน เม็ดมันเป็นสี่เขาก่าต้องเอาออกนะครับประมาณนี้นะครับบางๆนะครับนี่ก็จะนี่เขาหั่นเรียบร้อยตามอีกเพื่อเป็นแนวทางถ้าค้นสิทธิ์ทำจริงๆต้องใช้ขวดโหลหรือว่าไออย่างที่มันใหญ่ๆนะครับที่ทําได้เยอะๆสมมุตินะครับนี่คือขวดโหลให้เขาใส่ไปเลยนะครับถ้าเป็นขวดโหลก็สีใส่เยอะได้เยอะนะครับก็เล่าก็สีต้องมีฝาปิดดองด้วยน้ำเพิงนะครับเทน้ำเพิงลงไปเลย ต้องเทให้น้ำพึ่งพอท่วมนะครับพอท่วมมะกรูดหรือว่าสมุนไพรของเขานะครับแล้วก็ปล่อยไว้ประมาณจากสามอาทิตย์หรือให้ดีที่สุดประมาณหนึ่งเดือนขึ้นนะครับหนึ่งเดือนขึ้นสิดีมากปิดฝาปล่อยไว้ในอุณหภูมิในบ้านน่ะแหละไม่ต้องไปแช่เยงแช่เย็นมันนะครับปล่อยไว้เลยวิธีการทำกินให้ถ้าครบกำหนดเวลามันแล้วนะครับเขาก็เอาไอ้ซี่มะกรูด หรือว่าเปี้ยงมะกรูดนี่มาปั้นนะครับปั้นสิปั้นหน่อยปั้นลายหรือว่าถ้าปั้นได้จากสามสี่เมื่อนี่ก็ปั้นเพื่อได้นะครับแล้วปั้นให้ละเอียดแล้วก็จิ้มครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนกินเข่าบ้านเขานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตา,ต,าต,าตามตามตามด้วยน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นน้ำอุ่นหนึ่งแก้วตามเขากินนี่หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วเขาก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะนะั่นนะก็สิก้อนอาหารเร้านะครับนี่คือก้อนอาหารเร้าเท่ยเดียว ต่อวันต้องกินทุกวันก่อนอาหารเชา้าทุกวันนะครับกินแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ขอให้กินประมาณเดือนึ้นนี่เดือนขึ้นนี่รู้ทันทีว่าอาการแพ้ต่างๆนี่ลดลงแน่นอนถ้านั่นประมาณสองเดือนนี่รู้แล้วว่าหายแต่ว่าถ้าสิให้หายขาดแบบจุดปุด๊บจุดปุ๊บนะครับต้องสี่เดือนหรือหาถึงหกเดือนสี่หาหกเดือนยังสี่จุดปุด๊บบอมีแพ้ แพะเมีเจ้าบดได้มั่วบดได้ร้อยเพราะว่าอีสานาเจ้าเคยออกคลิปไปแล้วประมาณสามปีแล้วมั้งอันนี้คนคอมเมนต์มาบอกว่าอันนี้หายเลยนะครับด้วยสูตรบักกูดเรื่องคมแพนี่หายห่วงเลยบ่มีอันตรายต่อร่างกายคือจังไอ้ที่พี่น้องไปซื้อมาอันนั้นมีโอกาสเสี่ยงอันนี้บ่มีโอกาสเสี่ยงแม่แต่น้อยเดียวมีต่อมีแต่ดีต่อสุขภาพเพราะว่าปรกกูดดองซื้อกระน้ำเพลิง โอ้มันแซบนะครับมันสีออกหอมแล้วก็หวานสูตรนี่ชนะเลยเรื่องภูมิแพรยกเว้น <c oughs> คนเดียวอยู่บ้านเจ้เด้อ